ท่านที่ผ่านมาเจออาจารย์รู้ค่ะว่าคุณมีเป้าหมายภายในปี 2566 บางคนอยากได้รถใหม่ บางคนอยากได้บ้านใหม่ บางคนอยากซื้อทรัพย์สินเพิ่ม หรือบางคนมีเป้าหมายอื่นๆแน่นอนจริงไหม เพราะฉะนั้นค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะทำพลังงานเกี่ยวกับความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้า ใครที่จะรับพลังงานอาจารย์รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นค่าครู เพื่อให้ไพ่สื่อถึงคุณได้ชัดเจน กดแชร์ กดเคาะใจให้คลิปนี้นะคะ หลับตาทำสมาธิได้เลยค่ะ อาจารย์จะดึงไพ่ให้ไพ่เล่าเรื่อง ใครที่คิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองฟังต่อนะ ใครที่คิดว่าไม่ใช่ คุณข้ามก่อนได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ ภายในปี 2566 เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ตามเป้าหรือเปล่า เป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของไพ่ใบแรก 5 ไม้เท้ามาเลย 5 ไม้เท้าคือการแข่งขัน ความพยายาม การร่วมมือนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะต้องร่วมมือกับแฟน ขยันมากขึ้น หารายได้เพิ่มมากขึ้น เป็นต้น ถึงจะมีโอกาสสำเร็จได้นะคะ มาดูค่ะ ไพ่ใบต่อไปบอกว่าอะไร ให้ไพ่เล่าเรื่องกัน จะสำเร็จได้ไหม เป้าหมายนี้ โอ้โห ว้าวมาเลยค่ะ บางคนแน่นอนค่ะ ไปขึ้นในเรื่องของยานพาหนะ รถนะคะ รถใหม่ รถเพิ่ม หรือในเรื่องของบ้าน อสังหาที่ดิน หรือในเรื่องของทองคำ ในเรื่องของทรัพย์สิน เพชรพลอย หรืออะไรต่างๆ นานา นะคะ ที่ในใจของคุณตั้งเข้ามาจริงไหมนะคะ บางคนเรื่องลูกก็ใช่สำหรับเจ้าชายเหรียญอัศวินเหรียญนะคะ เรื่องลูกอยากให้ลูกได้เรียนที่ดีๆ เป็นต้นนะคะ มาดูไพ่ค่ะ ใบต่อไป โอ้โห ว้าวมาเลย ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่มาเจอ อาจารย์เชื่อว่าในปี 2566 สิ่งที่คุณมีเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ บ้านใหม่ การซื้อที่ดินเพิ่ม การซื้อรถเพิ่ม การซื้อทองเก็บเพิ่ม การที่มีเงินเก็บเพิ่มมากกว่าปีที่แล้ว การที่คุณคาดหวังให้ลูกคุณเรียนที่ดีๆ อาจารย์เชื่อว่าจะสำเร็จ 100% ใครที่รับคำทำนายนี้ คุณเม้นคำว่ารับคำทำนายได้เลยค่ะ